นี่อะไรจอยยางมาโชว์ในความงามเนี่ยอยู่ขางโอ่งพอดี เขาโฆษณาขายโอ่งหรือขายอย่างนี้ขายงัว <laughs> สี่หมื่นเท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่นเจ็ดจ้ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้บ่นี่
ได้ค่ะได้
งัวงามต่อรองได้นี่ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง อ่าสองโมงเช้านะครับ มาอยู่กับน้องจอยครับพี่น้องครับน้องจอยนี่ครับนาคอกงัวน้องเพิ่นอยู่บ้านทวีผลตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้น้องจอยมีงัวฝากพี่น้องทั้งหมดหกโตเนาะน้องจอย
ค่ะหกตัว
หกโตครับพี่น้องครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ งัวแม่ทอง งัวแยกลูกพี่น้องครับ เบิ่งน้ำกันยาวๆ หลายโตกับน้องจอยมือนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆครับบ่ฮ้อนบ่ไรน้องจอยเนาะ อากาศดี
ค่ะ
นี่ครับกางเกงคือขาดแทนน้องจอย
<laughs>
<laughs> มันเป็นแฟชั่นมันวะ
แม่นค่ะ
วัยรุ่นนะพี่น้องอ่ะ นี่ครับเบิ่งง่วนน้ำกันเลยยาวๆพี่น้องหูทั้งหลังก็งามๆนะครับ ไก่กะขันบรรยากาศดีแห้งอีสานบ้านเฮาครับอยู่หน้าคอกงัวเพิ่นนะครับ ตอนสองโมงเช้าพี่น้องนะครับแดดกำลังออกงัวกะบ่ได้กินหญ้าอีดอก เบิ่งหกโตนะครับเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆพี่น้อง ชื่นชอบตัวใดก็โทรมาหาน้องจอยได้ครับอยู่บ้านทวีผล เอาเอางัวโตใหญ่ก่อนพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้งัวตัวแรกอ่า งัวไทยกลางพาบามันเนาะพี่น้องครับท้ายสูงได้น้องจอยตัวแรก
ร้อยสามสิบหกจ้ะ
ร้อยสามสิบหกนะพี่น้องครับ อ่าตัวนี้เพิ่นสมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับสมเรียบร้อยแล้วสมเจ้าพริกแดง นะครับงัวตัวแรกน้องจอยเปิดได้ค่าเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นแปดพันจ้ะ
สี่หมื่นแปดพันพี่น้องครับนี่ตัวนี้ งัวตัวใหญ่ๆหนาๆสิครับสีงาม สี่หมื่นแปดพันครับ อ่าเคยไปดูจักตัวครับน้องจอย
ตัวหนึ่งค่ะ
เคยไปดูกันหนึ่งตัวนะครับเนาะ เคยมีลูกแล้วหนึ่งตัวพี่น้องอ่ะ ตีผสมมาแล้วครับสมเจ้าพริกแดง นี่ครับ เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับมีใบมีหลอดครบเลย ผสมวันที่ยี่สิบห้าเมษายนพี่น้อง กำหนดคลอดสิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกหก สมมือขึ้นบ่น้องจอย
แม่นจ้ะแม่น
ค่าสมจักบาท
พันหนึ่งค่ะ
หนึ่งพัน
แม่น
ให้ผู้ใดมาสมให้
ไอ้ตึงค่ะ
บ่าวตึง <laughs> บ่าวตึงปทุมราชพี่น้องครับนี่ สมเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ นี่ครับผสมเจ้าพริกแดงมาว่านนี่เด้อพี่น้องเอาละนะครับ สี่หมื่นแปดเนาะ
แม่นค่ะ
ราคาห้องเด้อ
จ้ะ
อ่ะเบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับนี่ งัวกะสิเป็นงัวพราบามันเนาะพี่น้องให้กลางพราบามันมานะครับเนื้อหนังดีเลยงัวตัวนี้ค่ายสูงร้อยสามสิบหกบวกลบเคยไปลูกละหนึ่งโตนะครับ แต่ติดกับตัวที่สองในท้อง ผสมเจ้าพริกแดงมาขึ้นนี่ นะครับนาไรไงงัวตัวนี้สีงามครับลำโตยาว นะครับ เป็นงัวเครื่องดำพี่น้อง พูดครับขอบหูคลิปหูสีดำนะครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงนะครับเอิกเผาใหญ่เบิ่งน้ำกัน ละเอียดนะครับ กีบเล็บงาม ทั้งสี่ขาเลย นุ่มสีเต่าน้องจอยเนาะ
แม่นจ้า สี่เต้าค่ะ
นุ่มสีเต่าครับพี่น้องเคยไปดูหนึ่งโตชัดเจน นี่ครับน้ำลาง พ่วงหางสีดำ เบิ่งรายละเอียดได้หลายครับพี่น้อง ถ่ายหนาๆเลยนะครับ อ่ะเพศสีดำ พ่วงหางสีดำ ไปซาๆพี่น้องตาดหลังกว้างๆนะครับสดใสครับงัวเคยไปลูกกันหนึ่งโต นะครับงัวเครื่องดำพี่น้อง ประกันตำหนิขาโทขาถอนน้องจอยเนาะ
แม่นจ้า
ช่วงสุดส่งจมประกันที่เก่าพี่น้องทุกโตน้องจอยประกันให้ นะครับ บางตัวพี่จ้าลืมบอกกะเพิ่นประกันให้เด้อนี่ครับ หนอกใหญ่ๆพี่น้องงัวตัวในหนา ผสมเรียบร้อยครับ เจ้าพริกแดงมาสี่หมื่นแปดพันราคาห้องเนาะ
แม่นค่ะ
ต่อรองได้
ได้ค่ะพี่
เอาจนส่งขาดรถ
แม่นจ้ะ
ส่งขาดแล้วล่ะ
ขาดแล้ว ทั้งส่ง
<laughs> ส่งขาดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ต่ออยู่ส่งขาดแล้วนะ เอางวดตัวแรกพี่น้องเอ้ย สีงามเด้องวดตัวนี้ครับ หนังหนาดีเนื้อหนังดี ผสมเรียบร้อยนะครับงวเครื่องดำ สำหรับงวตัวแรกมึงกันยาวๆมือนี้ สนใจโทรมาหาน้องจอยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ เนื้อหนังใส่ได้เลยพี่น้องพูนอะไรใหญ่ๆนะครับงวดจังสิ มันจอยยากพี่น้อง เนื้อหนังดีแห้ง นอกวันงวดเถิกนะครับสี่หมื่นแปดพัน ผสมเจ้าพริกแดงมาแล้วพี่น้องครับงัวลูกสองในท้อง งัวเครื่องดำอ่ะต่อไป ไปเบิง ว่าเป็นงัวสาวตัวนี้งามงาม ปูนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเคยมีลูกแล้วหนึ่งตัวเนาะน้องจอย
แม่นจ้า มีลูกแล้วหนึ่งตัว
นี่ครับ ว่าเป็นงัวสาว โอ้เขาคนโมยาวพี่น้องงัวบรามันลูกผสมพี่น้องครับท้ายสูงได้น้องจอย
ร้อยสี่สิบสองค่ะ
ร้อยสี่สิบสองบวกลบครับอ่ะตัวนี้น้องจอยเปิดได้ค่าเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดค่ะ
สี่หมื่นเจ็ด
แม่น
เข้าท่าแล้วพี่น้องสี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งนี่เอาลูกงานยืนงามลูกนี่สี่หมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องครับงัวตัวที่สองงัวบรามันลูกผสม อ่าสีงามได้โบดมาหลายงัวตัวนี้ นี่ครับเคยมีลูกหนึ่งตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
เคยมีลูกแล้วหนึ่งตัวนะครับนี่ นี่ติงบ่บ่มีดอก <laughs> ซอง
บ่มีค่ะบ่มี
ตัวนี้บ่มี ซองมึงแล้วบ่มีอ่ะ เอ่อหน้าอ่าหน้าตาเพิ่นคือหน้าโหนกงามนะขอบหูคลิปหูสีดำหลังหูสีดำ จมูกสีดำพี่น้องเอาเบิ่งน้ำกันในโบสมาหลายแห้งสร้างยนย่น หน้าขาทั้งสี่ขาติดโบสมาเลยครับพี่น้องครับเบิ่งครับกีบเล็บงามทั้งสี่ขา เบิ่งน้ำกัน นะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบสองบวกลบครับเคยมีลูกละหนึ่งตัว แต่ว่าเขาคนมันสั่นไหลก็ว่ามันงัวสาว เขาทาแล้วพี่น้องครับ สี่หมื่นเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นเจ็ดจ้ะ
โอ้สี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้บ่นี่
ได้ค่ะได้
ง่วงงามต่อรองได้เด้นี่ เป็นง่วงเครื่องดำ นะยางส้มน้ำกันพี่น้องครับเบิ้งโลด นี่ครับทางยางเพศสีดำ พ่วงหางสีดำครับ เพิ่นผสมเรายัง
ยังค่ะพี่แต่ว่าพร้อมเด้ค่ะ
ยังเนาะ ใกล้เลยนี่
แม่น
อ่ะพี่น้องนี่ครับเอาไปเลี้ยงเอา ไปเลี้ยงให้อ้วนจังไงกับผสมแล้วพี่น้องโครงสร้างง่ายๆสิ เบิร์ดเพอร์เวอร์ นี่ของแท้หูงาน <laughs> นี่ครับบ่ตื่นกล่องแล้วพี่น้องเอ้ยนี่พี่จ้าใจดี ให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับผู้ใดที่ใจดีจะไปเลี้ยงเนาะนี่ อ่ะมือลำตัวเพิ่นยาวเด้พี่น้องครับ น้ำลางก็งามอยู่งัวตัวนี้ นะครับขวัญจับหมองนางทับนะครับ บ้านเพิ่นมีหญ้าหลายไปเลี้ยงพี่น้อง จังน้อยเพิ่นอ้วนขึ้นเป็นตะเบิงนะ สี่หมื่นเจ็ดงัวตัวนี้ครับเคยไปดูกันหนึ่งโต เบิ่งเพจเพิ่น เพจสีดำนะครับพ่วงหางสีดำ นุ่มจากเต่าลองจอยสีเต้า
สี่เต้าค่ะ
สีเต้าพี่น้อง นะครับ เอ่อเมื่อคืนนี้มี เอฟ ซี ถามพี่จ่าเขาจะว่าเอ้า เป็นยังพี่จ่าคือถามว่านมจากเต่า <laughs> มันมาซ้ำกันบ่เขาว่าเอาก็คือพี่น้องครับส่วนมากงัวปกติจะมีสี่เต่านะครับเด้อสี่เต่าบางโตก็มีสามเต่ามันก็ผิดปกติบางโตก็ห้าเต่าหกเต่าก็มีพี่น้อง บางโตก็มีติงนิดหน่อยครับ มันก็ต้องบอก เอฟ ซี นะบางท่านเขาถือบางคนก็บ่ถือ สามถามว่าสามารถให้นมได้ปกติบ่ก็ได้คือเก่าแต่ว่า มันย่ำค้าขายมันย่ำซื้อขายกันมันก็สิมี อ่าจังได๋ล่ะไม่มีผลกับตอนตอนซื้อขายนะครับบางคนเขาก็ถือบางคนเขาก็บ่ถือเนาะเอาตามนี้นะพี่น้องครับ หลักๆกับพี่จ้ากับพาพี่น้องเบิ่งแหละแต่พี่จ้าถามทุกโต บางโตก็หาเต่าหกเต่าก็เลี้ยงได้คือเก่าล่ะให้นมได้คือเก่าบางโตก็สามเต่าก็มีพี่น้องเอา ตัวนี้มีสี่เต่าก็มีติงครับตามมาตรฐานเพิ่น ปกติของเพิ่นนะครับอ่ะเพศสีดำพ่วงหางสีดำนุ่มสีเต่าประกันค่าโทษค่าถอนเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเอ้ยยืนเฉิดไหลนี่ ของแท้ สีออกดำแดงอยู่ดอกพี่น้องงามโบดไหล ใหญ่ร้อยสี่สิบสองบวกลบ หญ้าก็พอได้กินอยู่ครับ งัวสีงาม ต้องเบิ่งตอนค่ำๆเนาะน้องจอย
จ้ะ
<laughs> ตอนมันอิ่มแล้ว ต้องทายตอนค่ำๆได้พี่น้อง มันยังมาเศร้านี่สวงบกกากวากพี่น้องเอ้ยอะเป็นเรื่องปกติ ต่อไปน้องจอยฮ้อนแล้วเริ่มฮ้อนแล้วไปเบิ่งงัวทองบาทนี่ ประกันทองป่ะตัวนี้
แม่นจ้ะ
ประกันทอง นี่ครับ ประกันทอง ทองจักเดือนน้องจอย
สี่เดือนกับสิบมื้อสิบกว่ามื้อนี่ล่ะจ้ะ
โอ้ยสี่เดือนกับสิบมือตัวนี้ตัวทองเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะเปิดได้ค่าเท่าไหร่ตัวนี้
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย
แม่น
เขาทาแล้วพี่น้องครับอ่ะสามหมื่นแปดพันห้าร้อยงวดทองตัวนี้ งวดไทยกลางอ่ะสมเจ้านี่ครับ บี แอล โลโจพี่น้องนะครับ สมหลอดมา อ่าวันที่ผสมยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดคลอดหนึ่งตุลาคมหกห้ามีใบมีหลอดครบเด้อพี่น้องหลอดอยู่ด้านล่างนะครับ ชัดเจนเลยพี่น้องเอ้ยได้ จักเดือนก็ <laughs> สี่เดือน
ได้สี่เดือนกับสิบมื้อค่ะ
กับสิบกว่ามือ
แม่น
นี่ครับเป็นงวดไทยกลางเคยไปดูกักตัวครับ
เคยมีลูกแล้วตัวหนึ่งค่ะ
เคยไปดูกันหนึ่งตัวเนาะตัวที่สองในท้อง
แม่นจ้ะ
งวดไทยกลางท้ายสูงเลยครับ
สูงร้อยยี่สิบเก้าจ้ะ
ร้อยยี่สิบเก้าบวกลบครับเคยไปดูกับสองตัวเอ้ยเคยไปดูกับหนึ่งตัว
หนึ่งตัวค่ะ
เป็นแต่ลูกที่นะฮะ เพราะว่าหยังหูว่าน้องจอย นุ่มมันยังบวม
อ๋อ
<laughs> แสดงว่าเพิ่งแยกลูกกูไปพี่น้อง
แม่นค่ะ
นี่เป็นแต่ลูกทีว่ะสันนิษฐานนะพี่น้องครับเบิ่งไว้กันนี่ นุ่มบวมนะครับ อ่ะกีบเล็บงาม งวดไทย กีบเล็บงามอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยได้ขังคอกส่วนมากก็ออกไปแท้เล่ม นี่ครับน้องจอยกำลังโผล่เปิงโผล่อยู่ <laughs> อ่ะจมูกสีดำบ่สีบ่แหวงพี่น้องครับอ่ะงวดไทยกลางท้ายสูงร้อยยี่สิบเก้าบวกลบนะครับ เปิงส่วนท้ายเพิ่นโอ้ผสมพอพันธุ์ใหญ่มากเลยให้ผู้ใดมาตรวจท้องให้ ให้บ้าวตึงบ่
ไอ้แม่นจ้ะ พี่ตึง
เมื่อคืนนี่มั้ง
ไอ้ตึงไอ้ตึง
มาผสมงัวนำ อ่าเพศสีดำพ่วงหางสีดำนมสีเต้าอ่ะเบิ่งฟังนี่จังบ่ย้อนแสงน้องจอย เออเกี่ยงหมื่นไรพี่น้องเอ้ยเบิ่งฟังนี่งาม สามหมื่นแปดพันห้าร้อย
แม่นจ้ะ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย
ราคาเปิดน่าสนใจงัวทองพี่น้องเอ้ยอนาคตมีอีกแล้ว บี แอล Lojo ครับพี่น้องครับนี่ใบมีหลอดครบเลยประกันทองเนาะ
จ้ะ ประกันท้อง
ประกันทองเบาถึงมาตรวจทองให้แล้วเป็นตะลูกที่อยู่ดอกพี่น้อง เราสังเกตจากเอียง สังเกตจากนมนี่ บ่ต้องบอกพี่จ้าก็หูว่าเพิ่งแยกลูกมา นี่ครับ ลูกกะสันนิษฐานโหลดว่า ถ้าลูกใหญ่มันก็จะบ่กินดอกนมเนาะก็จะประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละ <laughs> ประมาณตอนนี้มันท้องสี่เดือนบ่
แม่นจ้ะ
แสดงว่าลูกมันประมาณห้าหกเดือน สันนิษฐานเอา
<laughs>
<laughs> หลังหูสีดำพี่น้องครับลำโตยาวอ่ะเบิ่งน้ำกัน นุ่มสีพวงตองสีที่เต่าเนาะ
แม่นจ้ะ สี่เต้า
ที่เต่าบวมละ อ่ะบ่เป็นหยังจังเดี๋ยวก็ให้ลูกใหม่ดอก <laughs> โตที่สามประกันทอง
แม่นจ้ะ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องครับต่อรองเอา กับน้องจอยคือเก่า บรรยากาศตอนเช้าๆบ่ทันได้ฮ้อนปานใด ช่วงเที่ยงๆนี่มันสิเป็นลมไปทายคอกได้ก็ได้ <laughs> อ่ะต่อไปน้องจอยเฮา ไปเบิ่ง แม่ลูกบัดดิ ผู้ใดหาแม่ลูกครับพี่น้องราคาเบาๆแม่ลูกลูกโตแม่บ่
แม่นจ้ะ ลูกตัวแม่
อ่าแม่ลูกลูกโตแม่ครับเปิดได้ข้างใจน้องจอย
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับพี่น้องครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่นี่ลูกลูกเพิ่น เป็นงัวไทยกลางแม่มันสูงเลยครับ
ร้อยยี่สิบหกจ้ะ
ร้อยยี่สิบหกบวกลบครับนี่งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยได้ไปสองตัวพี่น้องครับ แม่เพิ่นกลายเป็นงัวไทยกลางท้ายสูงร้อยยี่สิบหกบวกลบ อ่ะเคยมีลูกจักตัวน้องจอย
ตัวที่สองย่างเนี่ยล่ะค่ะ
ตัวที่สองนี่เนาะ
แม่น
นี่ตัวที่สองรวมตีละ ไว้จักประมาณได้สองสามเดือนนี่ละ แม่เพิ่นผสมรัว
ยังค่ะ
ยังเนาะลูกยังหน่อยอยู่ อ่ะอุ้ยพ่วงหางแม่ มายืมไปใส่ง่วงงามไหมนะ <laughs> มันมาอยู่นี่เองพ่วงหางนี่น้องจอยโอ้ยพ่วงหางงามไรบ่แบ่งคนอื่นเลยตัวนี้ เอาท่าแล้วพี่น้องอ่ะนี่ครับ งัวไทยกลางไทยสูงร้อยยี่สิบหกบวกลบนะครับเคยไปดูละสองโตเด้องัวแม่ลูก น้องจอยมันเปิดไปสามหมื่นแปดพันห้าร้อยต่อรองได้ นี่ครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้องครับงัวไทยกลาง งัว อ่ากีบเล็บอ่ะกีบเล็บเบิ้งกีบเล็บกันก่อนอ่ะกีบเล็บหนาปกติข้างหลังก็สิยาวจักหน่อยบ่บ่น่าเกลียดเด้อพี่น้องบ่ได้เป็นหยัง มันเป็นงัวไทย แสดงมาบ่ค่อยออกนะคอก อ่ะ เพจสีดำแดงนะครับ นุ่มสีเต่าน้องจอย
แม่นจ้ะ สี่เต้าจ้ะ
เบิ่งก่อนที่จ้ากันเลย อ่านุ่มสีเต่าครับเพจดำแดง สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับราคาห้อง ลูกเพิ่นเป็นเครื่องดำเนี่ยบัด <laughs> มันคือบ่ได้แม่แล้วคุณพี่น้องเอ้ย ดำสนิทได้ลูกเพิ่นมึงเนี่ย แม่เครื่องพาแต่ว่าลูกเครื่องดำพี่น้องแสดงว่าให้ลูกงามเด้อโคมนี่ เอาไปผสมพอพันธุ์ใหญ่เอานะครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับประกันตำหนิเนาะขาถูกขาถอน
แม่นจ้า
ส่งสุดส่งจมประกันคือเก่าพี่น้องครับ ประกันกับประมาณสิบห้าหมื่นถึงสามสิบหมื่นนะครับส่วนมากเข้าประกันกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ยามามันก็ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็ยาเบิดมันก็ขาถกได้แล้วพี่น้อง บางตัวยาก็หลายมือกัน <laughs> เบิ่งเอาแล้วพี่น้องครับตัวนี้บ่เป็นหยังปกติดีนะมังจอย สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับงัวแม่ลูกพี่น้อง ได้ไปสองตัว แม่เพิ่นอ่างทองดีครับ อ้าว ไปรุ่นเฮ็ดหยังไว้รุ่นนะ <laughs> งัวอยู่ส้นเอาแล้วนะ <laughs> อ่ะโฮมสำหรับงัวแม่ลูกครับลูกตัวแม่เด้อพี่น้องผู้ใดมองหาลูกตัวแม่ ลูกไปสามเดือนนี่แหละสองเดือนกว่าๆสามเดือน นี่ครับแม่เป็นงัวไทยกลางสามหมื่นแปดพันห้าร้อย อุ้ยนางงาม ตรงคือแดงดีนะนางงาม อุ้ยสีไหมบ่แบ่งคนอื่นเลยไหมของจอย มาอยู่โฮมนี่เลยข้อสี <laughs> สีนี่บ่แบ่งคนอื่นเลยสีเพิ่นเนี่ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยสีแดงในโบสถ์หลายหลาย ยืนพุ่น อ่ะทายให้ก็ได้ย่านเสียใจ ยืนเออเอางามอีหล่าเอ้ยบ่แบ่งคนอื่นเลยตัวนี้ความงามเอาต่อไป มาเปิดราคา เอาลูกหรือหลานน่ะ หลานบ่
หลานค่ะ
เอาตัวนี้ งัวแยกลูก นะครับอ่ะเปิดได้ค่าตัวไหนตัวนี้
สองหมื่นเจ็ดค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพี่น้องเอาสองหมื่นเจ็ดพันครับเป็นงัวไทยกลางงัวไทยไทยสูงอะไรครับ
ร้อยยี่สิบห้าจ้ะ
ร้อยร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ร้อยยี่สิบห้านะพี่น้องครับงัวพุ่มพุ่มอ้วนๆร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ แยกลูกมาแล้วพี่น้องเอ้ยลูกไว้จักเดือนละฮะ
ลูกบ่คะ ที่แยกมา
ประมาณห้าหกเดือนแล้วเนาะ อ่ะบ่เป็นหยังนี่ครับ เพศสีดำ พ่วงหางสีดำนะครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบงัวตัวนี้เอาไปเลี้ยงเล่น โพดใหญ่เถอะบ่เป็นตาทองบ่น้องจอย
อันหนูก็บ่ทันได้ตรวจค่ะ
<laughs> คือบ่ตรวจเบิ่งเนี่ย <laughs> ไอ้บ่าวตึงมาคือบ่ตรวจนำเนี่ย พอบางโตนี่ลูกใหญ่ลูกห้าหกเดือนก็ท้องก็มีเนี่ย
แต่ว่าก็ท้องใหญ่อยู่เนาะค่ะ
อืมท้องมันโซนออกอยู่เอาบ่เป็นหยังเอาตามนี่แหละราคาแยกลูก นะครับอ่ะจมูกเด้อ หมูกสีดำบ่ฉีกบ่แบงอ่ะเดี๋ยวพี่จ่าเบิ่งให้ อ่ะลูกขึ้นมาลูกมาคือหูแท้ ดึงมา เพิ่นย่านกล้อง รับตาพี่ๆพี่น้องเอ้ยเอาหูอยู่ตัวละอ่ะยืนโซ่เนี่ยอยู่แดดเออบ่เป็นหยัง สองหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับงัวไทย นี่ นี่ครับสองหมื่นเจ็ดพันนะพี่น้องครับต่อรองได้อ่ะเคยไปดูกับตัวน้องจอย
สองโตค่ะ
เคยไปดูกับสองตัวเนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้องเคยไปดูกับสองตัว แยกลูกมาครับ มันมันมันเป็นตะทองอยู่แล้วเออมันตรวจได้พี่น้องตัวนี้นะครับ ลูกก็ไว้อยู่นานสิบวันหาเดือนหกเดือน บางตัวงัวไทยมันสมเร็ว นะครับเดือนสองเดือนก็สมละ เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับ นุ่มสีเต่าน้องจอยเนาะ
แม่นค่ะ นมสี่เต้า
ซองมึงหรอบ่ เอาเบิ่งน้ำกัน
<laughs> หนูว่าแม่นหนูส่องเบิ่งแล้วมื้อเช้านี้
อ่ะนุ่มสีเต่าพี่น้องนุ่มงามอยู่เด้ นี่ครับ นี่นุ่มนุ่มนิดหน่อยอ่ะหยิบเล็บปกติว่าไทย ตัวสุดท้าย สองหมื่นเจ็ดราคาห้อง อันไหนสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ นะครับกับน้องจอยนะครับน้องจอย นี่งามหลายพี่น้องเอ้ยตัวสุดท้ายประกันค่าโทรค่าถอนน้องจอยเนาะ
แม่นจ้า ประกันค่ะ
คือมผู้ดี ประกันค่าโทรค่าถอนส่วงสุดส่วงจมนะครับนี่ พี่น้องเอ้ย งามบ่ครับ มือนี้บรรยากาศโอ้อยู่ขอกหัวเพิ่นลมลื่นดี นะครับอ่ะไล่ไล่งวดเถิกขาในท้ายชมนะครับ อ่ะท้ายคลิปพี่น้องครับพี่จ่าผ้าพี่น้องมาเบิ่งงัว อ่าพอพันธุ์ของน้องจอยนี่ยุ่นคอกเลยพี่น้อง นะครับพอพันธุ์ลูกไส้ของซูเปอร์เอ็กเนาะน้องจอยเนาะ
แม่นจ้า
นี่ครับเป็นลูกไส้ของซูเปอร์เอ็กครับวัยสองปีบ่
แม่นค่ะ สองปี
วัยสองปีพี่น้องท้ายนาซีร้อย นาซีร้อยหกสิบพุ่นล่ะ ความสูงประมาณเด้อสูงไหล โอ้ยพี่น้องเนื้อหนัง แข้งขาใหญ่ๆครับ หนังหนาๆลูกไส้ของซุปเปอร์เอกตัวนี้ นะครับพอพันธุ์ตัวนี้พี่น้องพอพันธุ์ในในขอกเพิ่น ไว้ไก่สิผสมเนาะไว้สองปี
แม่นจ้ะ สองปีค่ะ
ยังไงไม่ได้เต็มทีนี่ สามปียังไงปุ๊บถ่วมหัวพี่น้อง
<laughs>
ตัวนี้ นะครับ น้องจอยกับสิแบ่งปันให้กันน้องจอยเนาะ
แม่นค่ะแม่น
กะ จังมาเบิ่งเอาราคาคุยโทรโทรมาคุยเอาพี่น้อง
จั่ง แม่นค่ะ
โทรมาคุยเอานี่ครับ ลูกไส้ของอ่า ซุปเปอร์เอกมีใบมีหลอดครบน้องจอยเนาะ
มีค่ะ มีครบ
นี่ถ่ายคลิปเด้อเพิ่มเติมพี่น้องครับอุ้ยหนอกพี่น้องเอ้ยพี่ งัวพอพันธุ์ กูได้หาพอพันธุ์นะพอพันธุ์คุ้มฟูงกันเลยพี่น้อง นี่ครับ ลูกไส้ของซุปเปอร์เอกวัยสองปีตัวบักใหญ่พี่น้อง ท้ายนาสี่ร้อยหกสิบอยู่ดอก โอ้ร้อยหกสิบร้อยหกสิบห้ามันจะ
สูงกว่าหนู หนูร้อยห้าสิบเอ็ด
บ่
งัวสูงกว่าหนู
<laughs> มันใหญ่ เพราะว่าผมสูงร้อยเจ็ดสิบเดี๋ยวซ้ำผมหัวผมมันจะเบิ่งนี่ นี่พี่น้องครับ เบิ่งลูกกันทะเบิ่งนี่เบิ่ง นี่ครับบือลึงเพิ่น ไว้กับประมาณบ่ประมาณดอกสองปีเลยมีมีใบมีใบหลอดอยู่ยังพอได้ใหญ่เต็มที่แต่มันใหญ่หลายแข้งขาใหญ่แห้งนะครับตัวนี้ อยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพอพัน โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับกับน้องจอยตัวนี้นะครับ เพิ่นกสิแบ่งปันราคาคือกัน แต่ว่าให้ถามกันด้วยในในในโทรศัพท์เอาพี่น้อง <laughs> นี่ พี่น้องเอ๋ย งามบ่ นี่อะไรจอยยางมาโชว์ในความงามเนี่ยอยู่ขางโอ่งพอดี เขาโฆษณาขายโอ่งหรือขายอย่างนี้ขายงัว <laughs> อ่ะสนใจนะครับโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้กับน้องจอยนะครับอยู่บ้านทวีผลพี่น้อง ต่อรองไหนทุกตัวละตัวนี้ลูกไส้ของซุปเปอร์เอกครับพอพัน นะพอพันพอพันเพิ่นอยู่ในคอกเนี่ยพี่น้อง เอ้ยสังเกตโอ่งมังกรเนอะ ว่าโอ่งมังกรใหญ่นะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้เช้านี้ครับ พี่จ้ากำลังจอยกับผ้าพี่น้องว่าเบิ่งง่วงงามหลายตัวละ สนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้กับน้องจอยครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พี่จ้าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม